ไป ไป
ที่สี่ ที่สาม
พ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวยิงก่อน
ขายเมดก็มีนะคะ
ก็มีบริษัทในเครือก็บอกครับปล่อยเลย บ่ไหลหรอก ทำได้ยุ่งไหลไป
เสื้อเจ้า
เดี๋ยว
เจ้าเจ้าเราเลยมาเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สิปล่อยเลย
ไอ้ปล่อยเลย
ทำงานทุกวันนะข้าวก็ไม่ค่อยได้กิน ไม่ผอม
อืม
อ้วนเอาอ้วนเอา
แล้วก็มาขอถ่ายรูปเซลฟี่ครับ
ลูกพงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้าน เดี๋ยวเจอกันที่ศาลนี่หมิ่นประมาทผมนะเนี่ยทำอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย ออกจากบ้านหลังถ้าถ้ามืดมาผมไม่เคยออกจากบ้านเลยนะ
ไปเล่นเลยไปแนกเลย
พี่ พี่เอาลงจากไอ้ ยัดมิ่นเลยสองมิ่นเลยฮะ มันมันมัน
วันนี้สั่งมาทำอะไร
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลุงก็อยู่บนหลังคาโน่นนะคะตอนตอนนี้กำลังขึ้น
เดี๋ยว
หลังคาของน้องเมฆอยู่
ต้องเคลียร์กับป้าในบ้าน
ทำครัวเล็กๆค่ะให้เดี๋ยวให้ป้าไทยบ้านประเดิมบัวลอย
แปลว่าวันหลังป้าที่บ้านไปทำ ยูทูบพวกเราก็แอบแอบย่องย่องไป
แอบไปกินก่อน
แล้วก็ ข้างๆก็เป็นบ้านน้องหมาพี่เน่ง
ลูกไส้ข่อยลูกไส้ข่อยเศร้านมไป
ยังเลยเหมือนมัน
น้องเมย์เปิดเผยแล้วจะทำบ้าน
มันก็ขู่เยอะนะสงสัยมัน
จะทำบ้านให้น้องหมา
มันด้วย
ทำเป็นครัวเล็กๆประเดิมด้วยบัวลอยนะคะ
บัวลอยฝีมือป้าไทยบ้านนะคะ
จ้า
บัวลอยไข่หวาน
ว้ายกินไม่ได้เลยใส่ไข่ไปแล้ว
แบบนี้ไม่
ว้ายอดกินเลยเรา
เพิ่มเบาหวานเลย
ป้าไทยบ้านก่อนก่อนใส่ไข่ตักก่อนเด้อ
เอาไข่อะไรนะไข่เจ
ไข่เจ
ว้ายเอาไข่เจบอก
ไข่เจมันจะเข้าไหม
นี่นะคะ น้องเมย์เผยแล้วเนาะ การโมทนาบุญกับสร้างบ้านน้องหมาเนาะ
ไปนะของหวาน
เอาแล้วครับ
โอ้
เด้อมาแล้ว
บัวลอยไข่หวานแล้ว
ในการทำขนม
แผ่นที่ห้า
โอ้รถมาแล้วรถมาแล้ว มามามา
มีอะไรที่ทำที่ทำบัวลอยนี่มีอะไรนะคะ
รถมารถมารถมา
เอาเอารีบรีบรีบ
อีกเด้อรถมันมาแล้ว
รถอ้อยรถรถมันมาพ่อ
รถมัน
รถมันมารถมัน
รถมันไม่ใช่รถเรานะคะ
รถมัน
รถแก่มันสำปะหลัง
ตัวใหม่นะคะออกมาแล้วนะคะจับสามารถจับจองได้นะคะเสื้อแขนยาวนะคะสีขาวมีทั้ง
นี่คือบรรยากาศตอนนี้
ก็ติดต่อได้นะคะ ไอ ดีไลน์ทีมออฟฟิศโทรได้ที่ศูนย์เก้าแปด ห้าหกห้าสองหกหกห้าก็สามารถสั่งซื้อกันเยอะบ้านเนาะ
นี่นะคะจะขึ้นไปอีกแล้วนะคะ
พี่ไหมเขาต้องพี่ก็ได้นี่
โอ้ยหลายฟอง
เอาหลายหลายฟองเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยิ่งเรียกว่า
สามหาพอ สามหา
ก็ให้พักผ่อนเลยตอนนี้เนาะ
จะให้แต่อยู่ข้างล่างเลยเด้อ
คนมาทีหลังยังไม่
สิบ่มีหรอก
เอาดันมา
จะให้อยู่แต่ทั้งเทิงเลยเด้อเฮ้ย
นี่สิบ่มีหรอกว่าเมื่อไหร่จะได้อยู่ข้างล่างลุง
เห็นเห็นลุงอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยทำวันเดียว
ต่อไปก็รับงานเป็นชั่วโมงเลยป่ะนี่ ครั้งละสองสามชั่วโมงแล้ว
จ้า
ที่ได้หรอ
ไปเล่นขนาดพ่อมาเล่นขนาดคนเล่นพ่อ
เปิดแมวพาไปขี่รถโอ้ยรถโดนแดด
นี่นะคะเจ้าของบ้านเนาะ
มันเป็นบ้านเท่าดอกเจ๊
พอดีพอดีพอดี
ว่า
เอามันมันมีเล็กหรอกอยู่แล้ว
โอ้โหสแน็คสแน็คจะเข้าบ้านแล้ว สแน็ค เออสแน็ค
นี่นะคะ ข้างบนก็จะมีแอดชัยนะคะ แล้วก็ลุงพล
สเน็กฟิตฟิตงูงูปลาปลา
อันนี้เพื่อมาปุ๊บ
ขึ้นโครงแล้วก็มุงหลังคาเลยนะคะไวมากเลยเนาะงาน ค่ะลุงคุณลุงทำอะไรแล้วมัน ทำให้ได้รวดเร็วดังใจนะคะเนาะร้อนก็ไม่เคยบ่นนะคะ
หิ้วกระเป๋ามันกำลังจะไปไหน
หืม
บอกว่าหิ้วกระเป๋ามัน
แล้วจะไปไหน
ไม่หิ้วแบตแบตแบตเตอรี่
จะออกไปวัน
โอ้ มานั่ง
อืมว่าจะออกไปรีบ ขอบคุณเช่นกันนะคะโอ้โหนะคะไม่แดดไม่ร้อนเลยเนาะค่ะอยู่ข้างล่างขนาดเราอยู่ข้างล่างยังร้อนเลยเนาะ นี่นะคะเจ้าของบ้าน นี่นะคะผู้ชมเบื้องหลัง เรียงรายกันอยู่
เดี๋ยวชิดไปไหน ชิดจะไปไหน
นี่นะคะ
เมื่อบ้านนังมาจะไปหาพ่อหน่อย
บอกโอ้พ่อบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราถ่ายคลิปแอดชิดเร็วเขาจะไปหาพ่อ
อืม
เอา รถผู้ใดขวางทางนี่ส้นออกกันเด้อ
เออชนเลยชนเลย
รถไฟ
โอ้ชิด
มือมันพอจะไปหาพ่อข่อย
เออ
ขวางไว้ว่าให้เจ้าไปเนาะ
ไป
ชิดอยู่ที่ไหน แอดชิดอยู่ที่ไหนเนาะมันก็มีนะคะเสียง ไม่เบื่อนะคะฟังทีไรก็เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ ดี ดี ที พี Coffee ที พี Skin นะคะผ่านช่องยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าที่อยู่โคกหนองนาด้วยนะคะ ค่ะสั่งซื้อผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ